Toyota Alphard นะครับวันนี้ติดตัวชุดกล่องนะครับของ Thule นะครับ เป็นตัว Thule Motion สาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม เดี๋ยวตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องจะเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ สีดำ Black Glossy นะครับผม มาด้วยตัวล็อกนะครับ แบบรุ่นสไลด์ล็อกนะครับ เราสามารถใส่กุญแจที่ตัวนี้และสไลด์เปิดที่ตัวนี้นะครับทำให้กล่องเด้งมาหนึ่งจังหวะนะครับ ให้เราเปิดได้ง่ายขึ้น ในส่วนตอนปิดกล่องนะครับ ถ้าปิดไม่สนิทจะมีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นนะครับ คอยเตือนว่ากล่องยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ลงมาให้ได้นะครับ แล้วก็สีแดงหายไปนะครับ เท่ากับว่ากล่องพร้อมใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวขาจับก็จะเป็น power click นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความแน่นหนานะครับ เวลาเราล็อกแน่นก็จะมีเสียงนะครับ ในส่วนของตัวกล่องนะครับ ถ้าไม่ใช้ลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองใหม่ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับ ติดตัวชุดกล่องนะครับ Thule Motion สาม ครับผม ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ